ข้อ สิบแปด เขาให้ fx จี หนึ่ง g หนึ่ง แล้วก็ถามค่าของตัวนี้นะ ก็ก่อนอื่นเราจะหา fogx กันก่อน fogx ก็คือ f ของ gx นั่นเองนะ แล้วเนื่องจากข้อนี้เขาให้สูตรของ fx มา เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ f ของ gx เราก็จะเอา gx ไปแทนเป็น x ในสูตรนี้นะ ก็จะกลายเป็น สาม gx ยกกำลังสองส่วนสาม เป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าเราเอาสมการนี้มาดิฟทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวนี้นะ ดิฟฝั่งขวาเนี่ยเราจะต้องใช้กฎลูกโซ่ โดยการดิฟเทียบกับ gx ก่อน ก็ถ้าดิฟเทียบกับ gx ก็เอากำลังตรงเนี้ยลงมาคูณ แล้วก็ลดกำลังลงไปหนึ่ง สองส่วนสามลดลงไปหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นติดลบหนึ่งส่วนสามนะ แล้วถ้าเราดิฟลูกโซ่แบบเนี้ยเราจะต้องคูณด้วยดิฟไส้ก็คือดิฟ gx แบบเนี้ยเข้าไปด้วยนะ แล้วข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้ เราก็จะเอา x เท่ากับหนึ่งลงไปแทนในสมการนี้นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็เนื่องจากข้อนี้เขาให้ จี หนึ่ง เท่ากับแปด แล้วก็แทนตัวนี้ลงไปด้วยแปด แล้วก็ g ดัดหนึ่งเนี่ยเท่ากับสองส่วนสาม ก็แทนตรงนี้ด้วยสองส่วนสาม ก็คิดเลขออกมาเนี่ยตรงนี้จะได้สองส่วนสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนั่นเอง